เปิดพิกัดร้านเนื้อตุ๋นเครื่องแน่นจัดจ้านในย่านปากเกร็ดรับรองได้เลยว่าถูกใจสายเนื้อแน่นอน และวันนี้เราอยู่กันที่ร้านกอเฮงเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นและเชื่อไหมว่าหม้อนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ราคาเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้นเอง
Wow.
ไม่ว่าจะเป็นเอ็นตุ๋น
เนื้อโกเบ
ขอบกระด้งสไบนาง
ลูกชิ้นเนื้อ
และก็ม้าม ราคาเกินคุ้มขนาดนี้ไม่รีรอและขออนุญาตกระซวกเลยแล้วกัน พอจิ้มกับน้ำจิ้มเท่านั้นแหละฟินสุดๆ และเมนูที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นั่นก็คือลวกจิ้ม ทางร้านเขาหั่นมาให้ชิ้นใหญ่ๆแบบเต็มปากเต็มคำเลย และรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยถือว่าเปรี้ยวหวานกำลังดี เอาไปเลย 10 เต็ม 10 เนื้อที่ร้านเขาลวกมาอย่างดีไม่มีกลิ่นเลยครับ แนะนำเลย และเมนูต่อไปลิ้นวัวผัดน้ำมันหอยตรงๆเลยว่านี่คือการกินลิ้นวัวครั้งแรก
พูด
ลิ้นวัวเนี่ยนุ่มมาก ผัดออกมารสชาติดีแถมหอมอีกต่างหาก และเมนูต่อไปที่ต้องขออวยยศให้กับมันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น นอกจากร้านจะให้เครื่องมันแน่นๆ รสชาติน้ำซุปเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่ามันกลมกล่อมสุดๆ การันตีได้เลยว่าถูกใจสายเนื้อแน่นอน และสำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อที่นี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นให้ด้วยนะครับ ที่ร้านเขาแยกหม้อเนื้อกับหม้อหมูไว้ให้แล้วสบายใจได้เลย
เส้นเนี่ยก็พูดได้เลยว่าลวกมาอย่างดี
หมูตุ๋นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าที่ร้านเขาตุ๋นมาจนนุ่มเลยรสชาติดีไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแน่นอน
รส
confirm ภรรยาถูกใจเมนูนี้มากแทนแท้นั่นก็คือเมนูผัดกะเพราหมูตุ๋น
คุณ
หมูตุ๋นของที่ร้านก็ว่าเด็ดแล้ว พอมาผัดกะเพราแล้วเพิ่มรสชาติความอร่อยอีก 10 เท่าเลย เครื่องดื่มสมุนไพรก็มีนะครับ ทีเด็ดของที่ร้านนี้จะเป็นเนื้อโกเบต้องมาลองกันให้ได้นะครับ นอกจากนี้ทางร้านก็มีเมนูอีกมากมายเลย ถ้าใครสนใจก็ตามกันมาได้ที่ร้านกอเฮงเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น ร้านตั้งอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี อยู่แถววงเวียนวัดโปรดเกต เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ใครสนใจก็ตามกันมาเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามเช็คอินกินกับเต้ด้วยนะครับ